สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สามสิบ เดือนเมษายน ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำปรับตัวลดลงทำต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญวันนี้โดยเผชิญแรงกดดันจากการที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีปรับขึ้นมาใกล้ทดสอบบริเวณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งท่ามกลางดอลลาร์ที่ rebound ขึ้นมาจากต่ำสุดวันนี้ที่บริเวณ เก้าสิบจุดสาม จุด เช้านี้อยู่ที่ เก้าสิบจุดหกสอง จุดทางด้านเงินบาทนะคะ หลุดระดับ สามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจมีการฟื้นตัวจากสภาวะการอัดฉีดเงินจากมาตรการกระตุ้นวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ของรัฐบาลสหรัฐ ทองคำเคลื่อนตัวกรอบไซด์เวย์และไม่สามารถกลับไป บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญได้และเผชิญแรงขายของกองทุน เอส พี ดี อาร์ วันนี้คาดทองคำจะมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญและแนวต้านนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญสำหรับโกออนไลน์คาดจะมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เหรียญและแนวต้านนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญขณะที่โกออนไลน์นะคะมีกรอบแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญและแนวต้านนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญแนะนำลงซื้อขึ้นขายในกรอบบริหารความสมดุลให้ดี แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากแม่ทองสุขมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สามสิบ เดือนเมษายน ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ ขายออก สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาท ณ เวลาที่แม่สิทธิ์บันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสี่ นาฬิกา มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ ตอนนี้ทั้งหมด สาม ครั้งแล้วด้วยกัน ราคาครั้งที่สาม ปรับบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาทนะคะ สรุปรวมณตอนนี้ราคายังเป็นลบไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะและยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ